สวัสดีครับวันนี้เจอกับช่องเสี่ยแบงค์นะครับผมล็อกเวนซิ่งนะครับ นี่ วันนี้พามาดูลูกควายนะครับผมพอดีลูกควายไม่ ไม่กินอาหารนะครับเบื่ออาหาร แล้วก็เป็นพยาธิด้วยครับผมตัวนี้เราทำการฉีดยาฆ่าพยาธิไปแล้วถ่ายพยาธิไปแล้วนะครับผม ทีนี้มันยังซึมอยู่ วันนี้ก็เลยเรียกหมอมาดูนะครับผม นี่หมอก็เลยว่าจะต้องฉีดยานะครับผม เนี่ยครับผมจะต้องฉีดยา นะครับผม นี่ ฉีดตรงไหนหมอ
คอมันครับ
อ๋อตรงคอเนาะครับผมในวันนี้ได้ มีโอกาสมาถ่ายดูครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นยาเลยนะครับหมอ
ยาแก้ไข้กับฆ่าเชื้อครับ
ฆ่าเชื้อกับแก้ไข้เนาะ
มันจะมีอาการไข้ซึม
ครับผมนี่เพราะว่าเขาซึมอยู่สามสี่วันอยู่ ครับผมมันซึมเบื่ออาหารไม่กินเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยเรียกหมอมานะครับ นี่ อ๋อสองเข็มใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อสองเข็มซ้ายขวา
ครับ
ตรงคอเนาะ ครับผม นี่ เรียกหมอมาแล้ว อืมโอเคเรียบร้อย นี่ ถึงมือหมอแล้วก็สบายใจ <laughs> ครับผม หมอเดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับผม จะขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับ
ครับผม
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์หนึ่งสองเก้า
ศูนย์หนึ่งสองเก้าชื่อหมอ
ครับ หมอดำครับ
หมอดำเนาะอยู่ที่ไหนนะครับหมอ
ครับผม อยู่พนมดงรักครับผม
พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนาะครับผมโอเคเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าจอนะครับผมโอเคครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากเลยหมอครับผมเรียบร้อยปุ้ยเดี๋ยวโอนให้ให้ให้หมอนะ
ครับผม ครับ ไว้เดียวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวฝากทิ้งตรงนี้ครับ
อันนี้ฉีดเรียบร้อยตัวนี้นะครับผมลูกน้อยอันนี้เป็นเอ่อลูกของปานสุรินทร์นะครับตัวนี้เพิ่งคลอด ครับผมหมอได้มาฉีดให้สองเข็มนะครับหมอเขาเอาร้อยเดียวนะครับผมนี่หมอจากพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ อันนี้เราอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้หมอวิ่ง มาฉีดให้ ถึงบุรีรัมย์เลยนะครับผมถึงประโคนชัยเลย นี่โอเค แข็งแรงนะอันนี้ชื่อปานวาดนะครับนี่ลูกปานสุรินทร์ตัวนี้ นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเคสวัสดีครับ